สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวน้องมาซิลนะครับ ในร่าง hyper นะผมบอกเลยครับว่ามันแตกต่างจากร่าง ultra อย่างสิ้นเชิงนะครับ damage ที่แรงขึ้น skill ที่แรงขึ้นแล้วก็ความถึกที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาเรามาดูกันที่ด่านเดิมๆนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับ น้องกว้างมากๆ damage อันนี้นะอย่างที่ผมบอกไปใน stream เลยนะครับว่าน้องเป็นตัว meta ใหม่นะครับ ซึ่งไม่เคยมีตัวละครไหนในเกมที่ทำได้อย่างนี้นะครับ ตัวระยะยืนบอสนะก็จะเนี่ยเห็นไหมก็จะเดินเข้ามาใกล้ๆเราเลยนะครับ แล้วก็ยิงทีนี่ดูครับหายหมด map นะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็น meta ใหม่เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ เกมอ่ะไม่เคยทำมาเลยครับผมคือลดระยะโจมตีของศัตรู แล้วกว้าง 999 จุด ซึ่ง ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทำมาครับผมแล้ว damage เนี่ยผมมองว่า เป็นเรื่องรองครับแต่เรื่องหลักๆเนี่ยคือการลดระยะโจมตีของศัตรู ถามว่าเอ้พี่มันก็แค่ลดระยะใช่ไหมผมตอบเลยว่าไม่ใช่แค่นั้นครับผม เพราะว่าเวลาเราลดระยะเสร็จใช่ไหมไอตัวที่ปกติอะ ตัวอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคุณกินกว้าง400จุดมันก็ยิงไม่ถึงเมกุมินใช่ไหมแต่พอเราอะใช้ตัวนี้เนี่ย มันกว้าง999จุดเนาะคือมันโดนทั่ว map จากปกติเมกุมินที่มันยืน500จุดเนี่ยมันโดน ลดไป 60% นะครับมันจะเหลืออยู่ประมาณ200นิดๆ200จุดมั้ง60% ถูกละ เหลือเดี๋ยวนะ ถูกละเหลือ200จุดนะครับจาก500จุดเนี่ย คือเมกุมินเนี่ยจะมายืนอยู่ตรง200จุดนะครับซึ่งมันใกล้มากนะทุกคนแล้วมันยืนทั่วแมปอะ ปกติอะอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ว่าไอตัว อะไรอะคางอูระเนี่ย มันแรงก็จริงครับแต่ skill มันแคบ ไอตัวนี้เนี่ยมันมากบจุดบอดเลยครับผมอย่างคางอูระอย่างเงี้ยที่ skill มันแคบอย่างเงี้ย การที่เราใช้ไอตัวน้องเนี่ย มาแก้ปัญหาของคางอูระเราเนี่ย เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากครับเพราะว่าคางอูระมันแรงมากครับแต่แค่มันแคบแต่พอเรามาตัวนี้เนี่ยตัวอื่นเนี่ยมันโดนย่นระยะมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวชนใกล้ตัวยิงไกลขนาดไอตัวไก่ทองอ่ะที่ว่ายิงไกลๆ770จุดนะครับยังโดนย่นมาเหลือประมาณ400จุดมั้ง เฮ้ย300 400จุดนี่แหละ 60% เลยนะมันไม่ใช่40มันคือ60อะ hyper อะซึ่งมันใกล้มากครับทุกคนแล้วมัน6วินาทีซึ่งไอตัวพวกเนี้ยตัวที่โดนอะยังไงมันโดนย่นมาอยู่แล้วครับผม พอมันโดนย่นมามันโดนหมดครับ แล้วอย่ามีใบด้วยนะทุกคนแล้วมันทั่วแมป แต่ที่บอกไว้ว่าข้อเสียของน้องตัวนี้เลยคือ ไล่ skill ช้าไป มันไม่ทันกินนะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ ทั้ง skill buff เลยนะอันนี้เป็นโคนนะครับ clone plus ดูดิ ไหนกว่าจะยิงเนี่ยดูดิเนี่ยเวลาการยิงนะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับ อันนี้มันติดโคลนเดี๋ยวผมต้องเอาตัวนี้ออก ฮะ แรงกว่า hyper แรงกว่า ultra เยอะเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยแต่ skill buff น้องเนี่ยก็นานนะดูดิ ปกติมันแบบมันต้องเร็วใช่ไหมแต่นี้ผมไม่ได้กดคูณ2เลยแหละ อันนี้ก็แอบนาน เนี่ยกว่าจะยิงออกมาเนี่ยดูดิ ติดอย่างเดียวเลยคือไล่นาน <laughs> แค่นั้นผมติดแค่ข้อเดียวผมชอบไล skill น้องอันนี้มากๆครับ เพราะว่าเป็น meta ใหม่ที่ผมบอกไปผมชอบมากๆ ตอนนี้ผมให้มัน tier S 3ตัวเลยนะคือมันอยู่ top tier นะครับ คือใครที่เอาไปเล่นเอาไปเล่นได้เลยนะ อย่างที่ผมบอกว่าเอ๊ะ ถ้ามันไล่ช้ามันโดนขัดง่ายครับ ตัวยกตัวอย่างง่ายๆสล็อตครับ meta นี้คือสล็อตเกลื่อน นะครับคือถ้าสมมุติว่าเรากำลังล่าเราสล็อตขัดอ่ะคือมันจบเลยนะครับ การที่ต่อให้เรา skill จะเทพเมฟเมฟแค่ไหน skill แรงบ้าบอคอแตกนะครับแต่เราไล่ช้าเราไม่ได้ออก damage มันก็เท่ากับ0ครับผม มา เดี๋ยวมาเล่นกันให้ดูนะครับ อันนี้เป็น hyper แล้วเราก็จะ run กันหน่อยนะครับ เอาผมจะเอาคูณ2ออกแล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ นี่ผมใส่ลด cooldown ก็จะออกมาเร็วหน่อยนะครับ โหรู้เดียวผมปรับเกียร์ใหม่ แร่เยอะเลย ทุกคนเห็นป่ะไอ้ขึ้นม่วงๆอ่ะ ไม่ใช่ดิขึ้นไอ้ใบด้วยป่ะมันขึ้นสัญลักษณ์อะไรอะ ม่วงป่ะผมจำไม่ผิดเมื่อกี้ที่ผมดูน่ะเห็นไหมม่วงๆนะครับ ขึ้นม่วงๆนะ ใบเนี่ยเป็นของยมนะครับ เห็นไหมโดนลดระยะยืนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะ เดี๋ยวผมต้องพยายามดันหลีกขึ้นไปก่อน ถ้ามันยื้ออะผมมองว่าตัวนี้มันโคตรได้เปรียบเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับมาด้วย เป็นตัวละครหนึ่งตัวเลยที่ผมชอบมาก ทำมาดีอะทำมาดีตัวนี้แต่คือ ทำ skill มาดีแต่เสียเลยคือ ไล่ช้า ผมว่าในอนาคตอาจจะมีตัวที่แบบว่า ทำให้มันไล่เร็วขึ้นไหม โหแต่รูเดียสนี่ นานจริงว่ะ รูเดียสนี่อาจจะต้องถอดออกทีมเลยเนี่ยมันทับทางรูเดียสด้วยแหละนะครับตัวนี้นะรูเดียสว่าใบใช่ไหมแต่อันนี้ก็ใบเหมือนกันแต่รูเดียสมีหยุด5วินะ ผมอาจจะเลิกเล่นหยุด5วิแล้วมาใช้น้อง meta ใหม่จะดีกว่านะ เดี๋ยวให้ดูนะอย่างระยะยืนอย่างเงี้ยไอตัวพวกนี้ก็จะโดนลดระยะมาหมดเลยนะครับในอย่างที่ผมบอกว่ามันโดนทั่ว map นะ เอาดูตัวข้างหลังแล้วกันนะ ไม่ทันเนี่ยเห็นไหม ระยะยิงมันจะแบบย่นมาแบบโคตรใกล้อะนะครับ แล้วมันโดนหมดนะพอมันย่นมาอย่างเงี้ยไอตัวที่มัน damage แรงๆอย่างเช่น คางูระอย่างเงี้ยคือมันโดน ยับเลยนะครับคางูระก็เลยหุ้นขึ้นเลยนะตอนเนี้ย เพราะว่าน้องแรงแต่แค่น้องแคบ อันนี้มากบจุดบอด ทำให้ น้องเป็นตัวที่แบบว่า เล่นกับอะไรก็อร่อยอ่ะ น้องมาซิลเนี่ย ใครที่มีผมมองว่าปั้น max ได้เลยนะ9ดาว max ก็ยังได้นะครับ คือมันไล่ skill ช้าก็จริงแต่ตัวมันก็โกงอะนะครับ ผมแน่โกงที่สุดใน collabo รอบนี้ละอันนี้ส่วนตัวผมนะใครคิดว่าอีกตัวหนึ่งโกงกว่าก็แล้วแต่แต่ผมมองว่าตัวนี้มันเป็นตัว meta ใหม่ที่แบบ โคตรน่าสนใจทุกคนดูดิ แต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้เห็นเพราะว่าโดน slot stun นะอย่างที่ผมบอกว่า ข้อเสียมันหลักๆก็คือไล่ skill ช้ามันจะโดนสล็อตอย่างนี้แหละนะครับถ้าสมมติว่าสล็อตได้เกมบุกอ่ะ มันก็จะอย่างนี้เลยนะครับมันโดน stun เนี่ยดูดิ อันนี้คือแบบว่าเขาไม่ได้เล่นเลยนะ คือผมกลัวอย่างเดียวคือโดน slot stun ขัดจังหวะตอนที่น้องกำลังไล่แล้วน้องเนี่ยเคลื่อนที่ช้าด้วยครับ ข้อเสียน้องค่อนข้างหลายจุด ถ้ามีตัว buff เคลื่อนที่ให้น้องเนี่ยอาจจะเหนื่อย มันก็ต้องพึ่ง buff เคลื่อนที่ให้ด้วยนะครับ ไปจบไปไวเลยคูณ2เลย แต่โดยรวมเนี่ยน้องก็โกงนะครับโดยรวมเนี่ยน้องโกงมากนะ โอ้ เอาจริงผมไม่ได้ติดเรื่องเดินช้าหรอกนะเอาจริงๆอ่ะคือผมอ่ะ ติดเรื่องล่า skill เฉยๆเลย ถามว่าเดินช้ามันมีผลเยอะไหมผมมองว่าก็ มีผลนะแต่ไม่ได้เยอะเพราะว่าเราสามารถใช้ตัว buff เคลื่อนที่ให้น้องได้นะครับ อย่างเช่นนี่ครับ ไทจิก็ buff เคลื่อนที่เอ้ยไม่ใช่สิ นี่ครับนี่ อย่างเช่นนี่ครับผม คุณกินเนาะก็ buff เคลื่อนที่ให้ได้อย่างเงี้ย ตัวอื่นหลายๆตัวละครเนี่ยมันทำมาเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ เนี่ยก็มา buff เคลื่อนที่ได้เนี่ย ใส่ buff เคลื่อนที่ให้น้องช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีหลายตัวอยู่แล้วแหละที่มันมี buff เคลื่อนที่นะเพราะงั้นก็ น้องก็ ไม่ค่อยจะติดเรื่องตรงนี้มากเท่าไหร่แต่ผมติดหลักๆก็คือ เวลาในการได้ครับ เนี่ย คือโดน slot stun หมดนะมันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะ เห็นโดนสล็อตน่าเกลียดจัดเลยอ่ะอย่างที่ผมบอกนะสล็อตมัน 16S นะครับ ตัวมันก็อย่างนี้แหละนะครับ ไป ดูเดียสลาก่อนเลยตัวทับทางนามาแล้ว เนี่ยถ้าสมมติโดน slot stun อย่างเงี้ยมันก็จุดชะงักเลยนะ skill ก็ถูกขัดนี่เห็นไหม โดนย่นมานะครับ แต่มันโดนดันระยะได้แหละดูยากจัดเลยนะครับ เอาพัดมาอ่ะ น่าจะได้เห็นอยู่ เนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกมันโดน slot stun นะไม่ได้เดินมานะ <laughs> คือถ้ามันเดินมาจะได้เห็นอยู่ว่ามันโดนลดระยะยืนนะครับ แต่อันนี้คือมันเดินมาไม่ได้เพราะว่าโดน slot stun <laughs> slot โอ้โหเอาไปกินหมดเลยว่ะเกินไป <laughs> จบเลย หมดแล้ว โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะตัวนี้เป็นตัว meta ใหม่มองว่า มีติดไว้ก็ดีครับเก่งมากครับผม ผมก็บอกทั้งข้อดีและข้อเสียไปแล้วเนาะข้อดีก็คือ skill กว้างมากครับแล้วก็เป็น meta ใหม่ส่วนข้อเสียก็คือร่าย skill ช้า กับเดินช้า แต่เดินช้ามันสามารถใช้ตัว buff เคลื่อนที่มากลบได้แต่การร่าย skill ช้าไม่มีตัวไหนที่ buff ความเร็วในการร่ายได้นะครับ เพราะงั้นก็ ลอง ปรับใช้กันดูเอาละกันนะครับวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะเปิดอยู่ไหมผมแนะนำว่าเปิดไว้ก็ดีนะครับดีมากครับตัวน้องเนี่ย ถ้ามีคุณกินอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดทางด้านของ ไลออสนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับไลออสนะครับมันคือโอลิเวอร์และอัปเกรดนะครับเนี่ยโอลิเวอร์เลยนะครับ ส่วนนี้ก็คืออัปเกรดตรงที่ว่ามันเปลี่ยนจากปกติจะมีหลบ skill แล้วก็เป็น ฟื้นฟูพลังชีวิตกับสร้างก่อเลือดใช่ไหมจะเปลี่ยนนั้นเป็นสร้าง barrier กับความเร็วเคลื่อนที่นะครับก็คือเป็นโอลิเวอร์อัปเกรดนั่นแหละนะครับตัวนี้นะแล้วก็เปลี่ยนจากธาตุไม้เป็นธาตุน้ำ ซึ่งผมมองว่าถ้ามีคนกินอยู่แล้วให้คนกินไปเถอะนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนไปนะสวัสดีครับ